อะไร เอ้ย
เอ๊ะอ่าสวัสดีทุกคน โอเค สวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่เกม Battle Cat กับแม่โททำขนม วันนี้เรามาเล่นเกมกัน โอเค เรื่องอะไรดี นี่เนี่ย ฟาร์มฟาร์มศิลาไหนดี ต้องเป็นฟาร์มศิลา ศิลาเขียวศิลาสีฟ้า ต้องหาอะไรเล่นแล้ว ตอนนี้เราไม่ได้ด่านชิวๆปกติ ปกติ โอเค แต่ผมไม่ปกติ ใช้เลย พี่ใช้ไหนดี อุ้ยสีลาสีสีลาสามอันคุ้มจัด ใจกลางดำ ใจกลางสีดำ โอเค ไปดิ ไปหอคอยสวรรค์ดีกว่า
ยี่สิบสี่ กองทัพสีดำ ดาวิเดอร์ เบบี้ เบบี้เบบี้โอเค โอเค อืม อืม Come on.
โอเค โอเค ไม่ต้องเปิดแม็กก็ได้มั้ง น่าจะผ่านง่ายอยู่ ด่านหอคอยสวรรค์อะไรกันต่อ ตั้งแต่ สวัสดีต อืม อุ้ย อุ้ย กอริลลา มา กันแล้ว พิซซ่ากระทืบตายเรียบ เยี่ยมมาก มีแมวยังลบอยู่ มาเป็นเซต burst damage หนัก combo กับ damage มหาศาล combo damage มหาศาล ผมลืมเปลี่ยนป้อมปืนอีกแล้ว ปุ๊บ ไม่ตายสองครั้งใช่ไหม โอ้ย ปุ๊บ ไม่ตายอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตายละ ซึ่งในตอนนี้ เราก็ จะได้เจอกับตัวที่ผมไม่อยากจะเจอแล้ว พี่บีมาทุกอย่างครบ ปล่อยให้หมดเลย บอมเบอร์ตีฟรีอยู่ เพื่ออะไรกัน บอมเบอร์ตีทีละพันหนึ่ง ถ้าแพ้กระดาษผมไอ้กาไปเลย โอเค มันมาแล้ว เบบีไม่ได้ตีง่ายหรอก ดูจากทรงนี้ อ้อฮือ ปุ้ม เจ็บนะ เขาเจ็บมาก อืม โอ้ย พระเจ้าช่วย โอเคค่อยๆค่อยๆเออโอเคเยี่ยม เออโอเค โอ้ยว้าวว้าวโอ้จบเลย ตีว่าวจบเลย
โอ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆไปไอ้ดาร์คเวเดอร์นี่ก็เชี่ยเกิน ค่อย ค่อยไป ค่อยไปอ่าฮะ กาโอกูก็ยังไหวแต่ลืมเอาแคทลี่มานี่แหละบันเทิงเลย เยี่ยมยอด ว่างี้เปลี่ยนเอาไปแคทลี่ยังน่าจะดีกว่า แต่ช้าไปแล้วช่างแม่งเถอะ เล่นเท่าไหนเท่าไรเท่านั้นไม่สนเหอเลยหรอ รอรอรอ ไปไปไป ช้างตีแล้ว ไปไปไปอย่าช้างอย่า burst damage สอนสวนต่อมันเยี่ยมเยี่ยมยอดพ่อของสอนสัตว์ อัปรีจริงๆไอ้ช้างเวร กูละเกลียดมึงเลย เยี่ยมยอดมันกระเด็นแล้ว
เยี่ยมยอด เยี่ยมไม่เยี่ยมยอดแล้วไม่เยี่ยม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 แล้วโอ้ยไม่เยี่ยมแล้ว ไม่เยี่ยมยอดแล้วแย่กว่าเดิมอีก กาโอมารอบที่สอง มันตัดกำเงินกำลังกูนี่ว่า เสร็จกูไอสัตว์ ไม่เสร็จละ ถือเป็นงี้ต่อไป ตายอีกละ อีอี ไอตัวเหี้ย เอ้ย มึงรอกูก่อน yes มันตายแล้ว โอเคตรงนั้นไม่เหลืออยู่หน้าบ้านเลย เบิร์ดมันต่ออืม จบ ไปจบบ้านจบบ้าน
หมัดละแสนจริงไหม ดูกัน ปู้ อย่างแรง โอเคเยี่ยมมาก หมัดโคตรหนักอ่ะเพราะเคนเคนนี่ก็หนักเหมือนกัน ตามแมวพิเศษอ่ะฮะ ยี่สิบห้า เล่นเลยไหมไม่ไม่รีรอทำหาอะไร เล่นต่อ เพื่อความมันของเรา ผมรู้สึกว่า เจอพวกแก๊งเวฟ เวฟเวฟ โอเค เจอแต่ตัวลอยก็ดีอะไร เพียงกัน ปลาไหลไฟฟ้า แคนแคนมาไหมไม่รู้ ไอ้หยอมันมาอีกแล้วคุณผู้ชม เจ้าพวกตัวเชี่ยนี่ มันต้องโดนฆ่าสังหารแล้วไปจัดการมาเลยจิมมี่ลูกพ่อ ตูมขี้แตกไป แคนแคน damage กับแรงยิ่งมีแบบอัพอัพ talent damage น่าจะแรงกัน กระโดดทับมันเลย ตูมไม่ตาย มันอึดเกิน ตูม แม่งอึดจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว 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 โอ้ย กูเจอมึงอีกแล้ว เกลียดมึงว่ะ เอ้ย ตายแล้ว โอเค มัน มัน โอเค มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไอ้ลิงดำอะไม่ยาก โอเค เยี่ยมมาก ตู้ม อ่ะฮะ โอเค โอเค สวยสวย มาแล้วเหมือนด่านนี้เจอแต่คลื่นเวฟอะ โอ้โหย แคนแคนโอ้โหย เชี่ยโอ้โหย โอ้โหโดนผลักกระเด็นอีก โอ้โหย โอเคลุยด่านตำนานอย่าเอาเลย ว่าฉันจะจบด่านนี้เอ้ยนี่ไงโอ้โห พอง่ายอยู่ละ แต่ด่านต่อไปจะเจอพวกแมวข้างละไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ด่านแมวผมไม่มีตัวตีทุ่มชนะ คาทุ่มเออชนะแล้ว ตัวแมวห้าอัน โอเคมาเปิดกันเลย ไม่เก็บเปิดเลย มาเปิดกันห้าใบ ว้าว ได้ได้เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ตัวแรกหนึ่งใบ เปิดผม ไม่รู้ มีโอกาสก็เปิดเลยผม ผมไม่รู้อะ <laughs> เยี่ยมยอด ไม่เป็นไรอ่าโอเค ไปหอขอให้สวรรค์ต่อ อันที่หก เก้าดาวก็ชิวๆแล้วไม่ยากไม่ยาก ชิวเกินไปก็ไม่ดี เพราะต้องเอาราเมงมาอีกแล้วไป ราเมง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  เหมือนเจอแต่เทพอะ ตบตบ มาดิ อุ้ยปล่อยเยอะว่ะ มันตายเลย อู้มแตก เบิร์ด damage แรงจริงๆ โอ้ไม่ได้เตรียมตัวว่ากูจะเจอแบบนี้ เอ้ยกูไม่คิดว่าจะมีไซโคนชิบหายวายวอดหีแตกโคตร ตะไลไฟลุกไหม้หุยห้อยแล้วไม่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 ได้เตรียมตัวว่าจะเจอจังนี้ โอ้ยตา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 ย เบบี้กูตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ไม่ได้เตรียมตัวเว้ย ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ไอ้ห่า ปลดเลย ปิไม่เหลือขี้แล้ว กูไม่เหลือขี้แล้ว ไม่เหลือขี้แล้ว แบบนี้กูไม่เหลือแล้ว เออ เออ เอาไงดีวะ อุ้ยแต่บอสเหลือ เฮ้ย บอสนี่ติ่มยังวะ บอสเลือดไม่เยอะ คือมึงให้กูเล่นต่อไม่ได้ด้วย บันเทิงแล้วไง เอาสมมติให้เอาเลยนะ ไม่คอมเมสเซอร์ มาเลยครับพี่น้องพี่เบอร์เพิ่งเลยอันนี้ไปไกลๆไม่ไม่ไหว เกมนี้มัน เออเออเออเข้าเกม Let's go let's go come on man bro ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยใจเย็นไอ้มือมือ มังกรมาเลยไม่มาตีบ้านกูอีเบี้ย ปล่อยปล่อยไป โอ้ยมันโถมมันโถมโถมโถม พักไว้ก่อน เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอย่างหนัก เตรียมพร้อมอย่างหนักหน่วง กาโอกาโอไม่มาชิบหายแล้ว เราต้องปล่อยกาโออีก ในโคเมนเซอร์คงไม่ถึง เบบีนี่ก็ไม่ไม่น่าเหลือขี้เหมือนกัน แต่ถ้าเบบีได้ตีเทพ ไม่กับการเคลียร์มอน มา มาทวงเวลา ทวงเวลา ทวงเวลา ไม่ทวงเลยเว้ย โอ้โห มันมาแล้ว อุ๊ย มาแล้ว มา โอ้ยเฮียลืมเปลี่ยนป้อมปืน น่าหีมากมากเลยว่า แล้วกูเกลียดแม่งเกลียดมึงมากเลยอะ มาแล้วหยุด เยี่ยมมาก หยุดเวลาละหยุดเวลา หยุดเวลา ไม่หยุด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 เนโคเนโคหยุดเนโคหยุดเนโคอึ๊บสวย หยุดไม่พาซารันหยุดหยุดเวลาอึ๊บโอเคเยี่ยม พาซารุน พาซารุนหยุดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออไม่โดนนะโดนม้า โดนเบิร์ดไปโอ้ มันมาอีกแล้วกูเกลียดหน่วย ตัวชิ หยุดไปหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดได้หยุดได้ หยุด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 เนโคเนโคหยุดดิเนโคหยุดดิเนโคตายตาย โอเคเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยพักพักไปพักได้อยู่ โอเคยังพักได้อยู่โอเค ปุ๊บอืม กูรับทีมอะไรมาเล่นเนี่ย อุ้ยลืมปล่อย เออ โอเคโอเคพักไปก็ยังพักได้ก็ยังดี โอเคเหลือแค่มึงไม่กี่ตัวอึ๊บ ไปไปไปกัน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  โอ้ยสวย มาตายละ โอ้ย กูเกลียดมึงว่ะม้า ตอนนี้ โอเค เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม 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 ปุ้ม เยี่ยมยอด โอเค มากาโอกาโอกาโอมา กาโอมาครับ กาโอมา กาโอจบเลย กาโอจบ บีบีอัพดีแล้วนะ นี่ขนาดตีแบบหลักแสน ถ้าไม่ตีหลักแสนนี่ในยากตัว อืม เออระหึ่มเลย ตุ้ม เยี่ยม ยอดมาก เยี่ยม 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 very good good boy good jam แบบมิชิจะบ้านเลยครับ Easy. ชนะ ตาแมวเลยสามโอเคกี่ทุ่มแล้วครับสองทุ่มสักตาหนึ่งอ่ะ ไม่ได้วะขี้เกียจเล่นวะอ๋อเหรอดูสิ อูลูลุน การวิวัฒน์ร่างจริงจะเพิ่มการป้องกันและระยะโจมตีพร้อมมีภูมิต้านคำสาปศัตรู ไม่เพิ่มอัตราการกระแทกวะ ตัวไหนดีปั้นพวกนี้ ตัวไหนดีสุดวะ งั้นไว้ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีนึง ไม่มีใครดูก็ช่างแม่งได้เวลาปิดไลฟ์ปิดได้แบบรวดเร็ว ความมันเบื่อ จบข่าว